สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ ฝ่ายเทคนิคบริษัท BeeNAS นะครับ คุณอยู่ในช่วง BeeTips EP ที่ 2 ครับ ซึ่ง BeeTips EP นี้เนี่ย ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง exFAT Access ครับ ซึ่ง exFAT Access คืออะไร ก็คือตัวซอฟต์แวร์ที่จะมาช่วยในการใช้งานตัว format ของ External นะครับ ที่เป็น exFAT สามารถที่จะใช้งานกับตัว NAS ได้เท้าความก่อนว่าใน DSM 6.2 เขาจะคิดค่า license อยู่ประมาณ 3.99 ดอลลาร์ครับ ก็ประมาณ 120 บาท ประมาณนั้น แต่ตอนนี้ใน DSM 7.0 นั้นใช้งานได้ฟรีครับ ขอย้ำขอย้ำขอย้ำใช้งานได้ฟรี ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบมากเลยครับ สามารถใช้ exFAT ที่เราไป format เป็น exFAT มาใช้กับตัว NAS ได้ นี่คือปล่อยงานใช้งานได้ฟรี ผมจะมาเล่าก่อนว่า exFAT คืออะไร exFAT เนี่ยก็คือตัว format หนึ่งที่ถือกำเนิดขึ้นในปี 2006 นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่อจะแทนตัว FAT 32 มีการแก้ไขข้อจำกัดต่างๆของตัว FAT 32 ออกไปครับ ให้ตัวนี้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แล้วตัวนี้มันยังรองรับทุกระบบปฏิบัติการด้วยนะ ตัว exFAT อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น Windows Mac Linux ถ้าเทียบกับ NTFS เนี่ยข้อจำกัดของมันคือมันจะใช้กับตัว Windows ได้เท่านั้นฮะแต่ว่าตัว exFAT อ่ะสามารถใช้ได้ทุกระบบปฏิบัติการครับ แล้วย้อนกลับไปอีกว่าถ้า FAT 32 อ่ะมันเอามาใช้กับ NAS แล้วมีข้อจำกัดตัว FAT 32 น่ะข้อจำกัดของมันคือเรื่องการโยนไฟล์ครับ สมมุติผมมีไฟล์หนังไฟล์หนึ่งไฟล์เดียวนะฮะประมาณ7 กิกะไบต์ก็ได้ ผมเสียบ external ตัวที่เป็น FAT 32 เข้าไปในตัว NAS จะทำการ Copy ออกมาให้เพื่อนให้เพื่อนดูอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าตัว FAT 32 อ่ะมีข้อจำกัดคือมันจะก๊อปได้ไม่เกิน4 กิกะไบต์ครับมันทำให้ตัว FAT 32 มีข้อจำกัดตรงนี้ ซึ่ง exFAT อาจจะมาช่วยประเด็นตรงนี้ครับในกรณีที่มีไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับเกินกว่า4 กิกะไบต์เนี่ย exFAT มาช่วยให้ก๊อปไฟล์ออกมาได้ครับที่เป็นไฟล์ไฟล์หนึ่งประมาณ 10 กิก ตัว FAT 32 ก็ทำได้ ตัว exFAT ก็ทำได้คือเป็นสามารถที่จะ backup ได้เหมือนกันครับ อย่างเช่นตั้งค่า trigger ของตัว USB copy หรือ copy backup ของ Hyper Backup อะครับ สามารถที่จะ backup ตัวนี้ออกมาได้ ทั้งแบบว่าทั้ง NAS อะไรเงี้ย มีไฟล์ประมาณ2เทราไบต์ไฟล์หนึ่ง10 กิกอะไรเงี้ย เราก็จะใช้ exFAT มาช่วยในการ backup ออกมาครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่ DSM 7.0 สามารถปล่อยตัวนี้ออกมาใช้งานได้ฟรี ซึ่งผมแนะนำว่าให้ลองไปใช้งานดูครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ exFAT Access นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง BeeNAS Official ครับ รวมถึงแฟนเพจ Facebook ครับ bnas.net ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ